สวัสดีครับ ก็มาพบกับกระผมอีกแล้วเช่นเดิมและเช่นเคย ทางช่องนักสะสมอารมณ์ดีนะครับ ในคลิปนี้ก็เป็นอีกเหมือนเดิมหนึ่งคลิปที่ผมจะมาตามหาเหรียญมาประกาศรับซื้อนะครับ เป็นเหรียญที่ผมอยากได้นะครับ ในคลิปนี้ผมให้ราคาแพงเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทสูงสุดนะครับ แต่ก็อยากจะขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนทุกท่านชมคลิปไปอย่างช้าๆให้ละเอียดให้เข้าใจด้วยนะครับ จะได้รู้เป็นอย่างดีว่าผมต้องการแบบไหนนะครับ ในคลิปนี้เหรียญที่ผมตามหานั้นเป็นเหรียญรุ่นกาญจนาภิเษกปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นเหรียญชนิดราคา ห้าสิบ สตางค์นะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์ในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ แต่ว่ามีทั้งแบบที่ยังไม่มีราคาและแบบที่ผมตามหานะครับ แบบที่ยังไม่มีราคานั้นนะครับ ราคาก็เท่าหน้าเหรียญนะครับ ก็คือ ห้าสิบ สตางค์นะครับ ส่วนแบบที่มีราคาก็ผมรับซื้อเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทสูงสุดกันเลยทีเดียวนะครับ ภาพแรกที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่ณตอนนี้ทางหน้าจอนะครับ ก็คือภาพรวม แบบที่ยังไม่มีราคานะครับ ทางด้านหน้าของเหรียญก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าดูทั้งทางด้านหน้าของเหรียญและก็ทางด้านหลังของเหรียญนั้นก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าแบบนี้เป็นภาพรวมที่เป็นเหรียญแบบยังไม่มีราคานะครับ ผมยังไม่รับซื้อนะครับ ถ้าแบบนี้นะครับ ส่วนแบบที่มีราคานั้นเป็นแบบไหนอย่างไร เดี๋ยวผมก็จะได้ขึ้นภาพให้ชม แล้วก็อธิบายแต่ละจุดให้สังเกตว่าดูตรงไหนผมถึงจะรับซื้อนะครับ อันดับแรกก็ดูทางด้านหน้าของเหรียญนะครับ ให้สังเกตที่ขอบของเหรียญนั้นจะหนาๆนะครับ เห็นไหมครับ จะหนานะครับ ถ้าแบบหาง่ายนั้นจะบางนะครับ แล้วก็ทางด้านหลังของเหรียญนะครับ เดี๋ยวผมขยายภาพให้ดูใหญ่ๆนะครับ แต่ว่าขอบของเหรียญทางด้านหลังของเหรียญนั้น ก็ให้หนาเหมือนกับทางด้านหน้านะครับ แต่ว่าผมขยายภาพให้ดูอีกสามจุดที่ต้องสังเกตนะครับ ขอบก็ต้องหนาเช่นกันกับทางด้านหน้านะครับ แล้วก็สามจุดที่ต้องสังเกตทางด้านหลังของเหรียญนั้นนะครับ ให้สังเกตหางของสอเสือนะครับ แล้วก็หางของเลขห้าไทยนะครับ แล้วก็หางของสอสลานะครับ สามจุดนะครับ หางของเลขห้าไทย หางของสอเสือ แล้วก็หางของสอสลานะครับ จะชิดติดกับฐานตราสัญลักษณ์เลยนะครับ เห็นไหมครับ จะชิดเลยนะครับ ถ้าแบบหาง่ายจะห่างนะครับ หากใครมีนะครับ แบบที่ผมตามหาที่ผมได้ขึ้นภาพให้ดูแล้วก็อธิบายแต่ละจุดให้สังเกตนะครับ หากว่ามีตามนี้ถ้าเหรียญนั้นอยู่ในสภาพ ยู เอ็น ซี ไม่ผ่านการใช้งานเลยนั้น ผมให้เหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แต่ถ้าว่าเหรียญนั้นมีสภาพผ่านการใช้งาน ราคาก็จะลดหย่อนลงมาตามสภาพความสวยของเหรียญตามลำดับนะครับ ถ้าว่ามีนะครับก็สามารถแอดไลน์มาได้นะครับ ช่องทางการติดต่อนั้นก็เป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ ซึ่งผมได้ใส่ไว้ที่ชื่อคลิปแล้วนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ